ปลาพี่น้องปลาโอ้ปลาหลายครับพี่น้อง ฝูงปลา โอ้พี่น้องฝูงปลา เห็นบ่ครับเต็มเลยครับนั่นมีแต่ปลาเลยครับพี่น้อง เออหัวดำๆนะคือปลา จะเป็นปลาหมอสีแหละครับพี่น้อง โอ้ยหลาย ปลาพี่น้องเต็มนะครับนั่นระยิบระยับนั่นคือปลานะครับ เป็นปลาหมอคอดำพี่น้องเปิดหลายคัก หลายแน่พี่น้อง เป็นฝูงเลย มีแต่ปลาครับ ปลาหมอคางดำหรือปลาหมอสีนั่นแหละครับพี่น้อง ปลาแบบนี้ก็ หลายระบาดหลายครับพี่น้อง ต้องกำจัดออกได้ครับพี่น้องนี่เลี้ยงไว้บ่ได้ บ่ได้หรอกครับปลาชนิดนี้หลายแห้ง ปูนเออเต็มเลยครับ ปลา หมอคางดำมันขึ้นมาหายใจตอนเช้าครับ เต็มเลยครับพุ่นนะ เอเลเนี้ย ทางพุ่นก็เป็นปลาพี่น้อง ตรงนั้นก็เป็นป่าโกงกางโอ้นกดเลย ปุ่นปราบตุบตาบเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยนกก็หลายพี่น้องธรรมชาติ บรรยากาศในคลองโอ้ยนกกระยางขาวบินเต็มเลยครับพุ่นธรรมชาติ เอาปลามามา มาหากินปลาคือกันนะครับ แต่ปลาในหลายครับ บ่นิยมกินหรอกครับปลาหมอคางดำโตก็บ่ค่อยใหญ่ครับเพราะมันหลายโพด โตไม่ค่อยใหญ่ เพราะมันเยอะ พูดแล้วครับ โอ้ยครับ หลายโพดครับ โอ้นปลาตีนกับปลานันพี่น้องปลา เต็มเลย โอ้มีแต่ปลาด้วยครับทางนี้ ขึ้นมาหายใจ โอ้เป็นป่าไม้ ธรรมชาติสวยงามทำธรรมชาติแหละครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนี่ครับ โอ้ จากแล่นออกกำลังกายเสร็จแล้วครับ มาหาถ่ายรูป ถ่าย คลิปให้พี่ลงให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยแหละครับนี่ธรรมชาติสวยงามนะครับตื่นเช้าบรรยากาศธรรมชาติ เป็นป่าโกงกาง ข้างในเป็นป่าชายเลนนะครับ นั่นคือป่าชายเลน ป่าชายเลนป่านี่ก็มีป่าหลายหลายหลายชนิดแหละครับ มีทั้งปลากดปลาดุกทะเล และปลาหมอ ปลานิล ปลาหมอคางดำปูก็มีหลายชนิดครับปู ปูเนื้อ คือปูทะเล ปูแสมปูแป้น ปลาตีนพุ่น <laughs> พุ่นไปแล้วครับพุ่นปลาตีน นั่นคือปลาตีนพี่น้องพุ่น นั่นคือปลาตีนพี่น้อง ในป่าชายเลนแห่งนี้แหละครับ นกมีหลายชนิดเนาะมีทั้งผึ้งมีทั้งนกพุ่นละครับโอ้ป่าไม้ธรรมชาตินี่แหละครับ โอ้บรรยากาศ พี่น้องเบิ่งดีหลายหลายครับ โอเคครับ ก็ไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเรื่อยๆแหละครับพี่น้อง